พอแล้วเอากลับ ที่เหลือก็จะได้เก็บไว้เป็นประโยชน์กับคนอื่น นะครับเอามาก็เอามาทิ้งเอามาขว้าง แต่ไม่มีประโยชน์นะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือประโยชน์หลายๆอย่าง ที่ ญาติโยมได้มีโอกาสเดินทางมาวัด ในวันธรรมสวนะ เพราะฉะนั้นโยมก็รู้แล้วว่าการให้อาหารเนี่ยมีประโยชน์มากต่อชีวิตว่ากันไป เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้นำภัตตาหารคาวหวานมาถวายแด่พระสงฆ์ เป็นทานในวันนี้ ก็ขออำนาจแห่งบุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายได้กระทำ ขอจงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ทุกท่าน จงประสบพบแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ ดังใจปรารถนาด้วยกันทุกคนทุกท่านทุกประการด้วยเทอญ ซึ่งความสุขความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศบุญกุศลนี้ ให้กับเจ้ากรรมนายเวร พระภูมิเจ้าที่ เจ้าวัดแห่งนี้ เราเทพเทวดา พวกวิญญาณต่างๆ เราสัมภเวสี และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอท่านจงมีส่วนได้ ในผลแห่งบุญนี้ด้วย ข้าพเจ้า ขอจงประสบ แต่ความสวัสดี ด้วยเทอญ ตามรับพรยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิ
วะอภิวาท ลิสนิจังวุฒาปจายโน จัตตา ธัมมาวันทันติอายุวันโน สุขัง รังอายุโต ภะละโท ทีโรวัน นะโท สุขัสสะกา Mettā medhāvī sukhaṃ so adhigacchati. Āyuṃ dhanavā balaṃ vaṇṇaṃ sukhañca paṭibhānato dīghāyu yasavā hoti yattha yatthūpapajjati. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasānubhāvena sadā sotthī bhavantu.